จังหวะนี้ไลอันกิกหลุดมาแล้วชิปมาลูกนี้มาคัสแรดฟอร์ดนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะแทงมาที่มาคัสแรดฟอร์ดแต่งเข้าซ้ายลูกนี้นิ่มนิ่ม มาอีกเลยบูโน่เฟร์นันเดส
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนหาแผนบวกโค้ชเท่ากับ D1 นะ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นแผนอะไรแล้วก็จะเป็นโค้ชสไตล์อะไรนะ ที่ ผมจะมาสอนทุกคนในวันนี้นะ ก็สไตล์ก็จะเป็นสไตล์ Quick Counter นะ แต่ว่าแผนก็มาดูแผนกันก่อนเลย ไปดูที่แผน แผนก็จะเป็นแผนรหัสแผนนะ 422 ก็ไปที่เอเชีย J League 2 แล้วก็ทีมที่ 2 เลยนะ กดไปปุ๊บแบบนี้ให้เรา back กลับมาที่หน้า gameplay ของเรา แล้วก็เข้ามาที่ทีมเราใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไป Change Formation แล้วก็ Default เหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ มันจะเป็นแผน 4213 ใกล้ๆเคียงกับแผน standard เลยนะ standard มันก็จะเป็นประมาณนี้แผน standard ไหนล่ะ แผน standard อยู่ไหนนะนี่ไงปึ๊บ แต่ว่า standard มันจะ สูงนิดนึง ส่วน ที่เอามาใหม่ก็จะเป็นลงมาต่ำนิดนึงนะ เห็นไหม มันจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าแผนนี้มันจะต่ำกว่านิดนึง มันก็จะคอยลงมาช่วยแดนกลางได้ด้วยนะ ก็ไปดูกันที่โค้ชกันเลย ว่าเราจะเอาโค้ชคนไหนนะ โค้ชก็ต้องเป็นโค้ชคนนี้เลย เข้ามาปุ๊บ โค้ชก็หนีจากใครไม่ได้นอกจาก เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ใช่เจเกนคล็อป เจเกนคล็อปนะ ก็จะเป็นแผนที่สูงที่สุดแล้วสำหรับ Quick Counter นะ ก็ถ้ามีอันอื่นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็เอาเป็น แผนของคนนี้ไปก่อนนะ เจเกนคล็อป กดเข้ามา confirm ไป แล้วก็ให้เราเข้ามาตั้งที่ ตรงนี้เป็น Quick Counter ปึ๊บแบบนี้ ตอนนี้ค่าพลังของเราจะอยู่ที่ 97 นะ เพราะว่า ตำแหน่งตัวนี้มัน 55 เอง เราก็ต้องหาตัวมาเปลี่ยนนะ หรือไม่ก็อัพตัวนี้ใหม่ปรับเป็นสไตล์ Quick Counter นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนดูว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะ แผนนี้กับโค้ชนี้นะ ก็ไปดูกันเลย มาครับมาดูกันว่ามันจะเล่นเป็นสไตล์แบบไหนนะ ผมก็จะมาสอนกันเลยว่า เราจะควรเจาะแบบไหนนะ อย่างเช่นจังหวะนี้ปุ๊บ เห็นไหมเวลาเราสวนกลับมันจะสวนกลับเร็วมากนะ ให้เราเอาเข้ากลางแล้วก็ตัดออกมาริมเส้นแล้วก็เข้าตบเข้าในแล้วก็เปิดแบบนี้เลยนะ ชิปมาก็เปิดไปเลยลูกแรกแบบนี้เลย นิ่มๆแบบนี้เลยนะ เกมบุกของเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบบุกริมเส้นนะ ไม่ก็ยัดเข้ากลางแล้วก็ออกริมเส้นแบบนี้ มันจะทำได้ดีนะ ดูจังหวะสวนกลับแบบนี้ ดูนะให้กลางปุ๊บ ออกมาที่กราบซ้ายแล้วก็แทงแบบนี้นะ แล้วเราก็ปาดไปแดนหน้าแบบนี้นะเขาจะสวนเร็วมากนะ เพราะว่ากองหน้าเขาจะรอ เติมแบบนี้บ่อยๆเลย กองหน้า ถ้าเรามีจังหวะแทงแล้วก็แทงได้หน้าเราจะวิ่งดีมากนะ ถ้าเด่นกับแผนนี้แล้วก็กับโค้ชนี้นะ ก็อย่างเช่นจังหวะนี้เห็นไหม แทงไปแบบนี้เห็นไหมกองหน้าเราจะวิ่งทำทางดีมากนะแผนนี้นะ ปกติแรดฟอร์ดของผมมันไม่วิ่งทำทางขนาดนี้นะครับ ก็มันเป็นกับที่แผนด้วยแล้วก็สไตล์ด้วยนะ อย่างเช่นจังหวะนี้เขาโดนฉกไปแล้วก็ไปแล้วยึกยักหนึ่งทีก็เข้าไปเปิดได้อยู่มาคันแรดฟอร์ดลูกนี้ยังสกัดไว้ได้เข้าทางบูโน่เฟนันเดสโอ้โหคมมากลูกนี้ทุกคน ชนคานเข้าเลยสวยๆเลยนะ ก็มันก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะเกมรับก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ลงมาซ้อนมาอะไรกันดีมากๆ ดูนะ จังหวะสวนกลับเห็นไหมจังหวะสวนกลับเขาจะสวนกลับเร็วมากทำให้เราได้ยิงแบบนี้เลย ก็เป็นบูโน่อีกแล้วเห็นไหม มันจะบุกได้ดีมากเลยนะแผนนี้นะ เวลาสวนกลับนี้ยิ่งดีเลย เขาก็ยอมแพ้ไปนะ ก็ สามารถเอาไปขึ้นแรงไต่แรงได้นะทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ